แล้วเวลาอับดุลไปไปสอนที่นนท์น่ะ
นอนนู่น สองสามวันนิ่งๆตอนนี้ผม
ซูซี่มีปัญหาไหม
อือฮึ
อับดุลอับดุลตอนเป็นโค้ชอ่ะเครียดไหม
อือฮึ
มาถึง
ก็เครียดนิ่งๆเครียดก็เป็นโค้ชเป็น
ผมงอกยัง ผมงอกยัง ตอน
<laughs> ผมผมผมเริ่มไปแล้ว <laughs> ก็ โค้ชเป็นคนที่แบบ ต้องเป็นคนแรกที่ต้องเป็นรับผิดชอบ เวลาไม่ดี
อืมใช่ใช่
ฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลนะ
ใช่
เวลาไม่ดีโค้ชต้องเป็นคนรับผิดชอบแบบเออบัตรเวลาดี เรามองแค่หน้าเตะอ้าวหน้าเตะดีอ่า
นักเตะ นักเตะใช่ใช่นักเตะดีนักเตะดี
ก็
พอ
ใช่หมายถึงว่า
พอ
อืม
พอเล่นไม่ดีโค้ช
อืมโค้ช
เอ่อแต่พอพอชนะมาเฮ้ยนักเตะเก่งมาก
ใช่ใช่เป็นแบบนี้ก็อันนี้เรารู้อยู่แล้วก็เราพร้อมเรื่องนี้ ก็เหนื่อยนะเหนื่อยนิดนึงเรื่อง เหนื่อยช่องที่แบบทีมอ่ะไม่ดีทีมแพ้ประมาณสมสมมุติทีมแพ้สองหมายติดแบบนี้ ทุกโค้ช เขาต้องเริ่มคิดเริ่มเครียดเริ่มคิดว่าเอาต้องเพิ่มอะไรทำงานอะไรต้อง เริ่มเปลี่ยนหลายหลาย หลายหลายเรื่องเรื่องการซ้อมแล้วก็ อะไรต้องทำแบบต้องทำสปิริตของอยู่เป็นเหมือนพ่ออยู่ต้องทำแบบสปิริตของนักเตะต้องกลับมาเพื่อเราต้องไปชนะ อันนี้เป็น อะไรที่แบบโค้ชแชร์ยากนิดนึง เวลาทีมทีมที่แบบไม่ดีนะทีมที่แพ้อาจจะทีมดีแล้วก็ไปแพ้สองสามหมายติดแบบนี้ ทุกคนเริ่มโดนกดดันแล้วบัตรโค้ชเป็นโดนคนโดนกดดันมากกว่าทุกคนก็
อืมอืม
เวลาไม่ดีใครต้องออกไม่ใช่นักกีฬาเป็นโค้ช ที่ต้องออกถึงว่าต้องทำทุกอย่างเพื่อนักกีฬากลับมาได้ นักกีฬาสมองกลับมาเพื่อ เด็กไปตามที่แบบดีๆครับผม
อ่าฮ่านี่แหละใช่เลย